สวัสดีค่ะ วันนี้เรา Unseen Thailand นะคะ มา ทานอาหารนะคะ ที่ร้านนี้นะคะ รับประกันนะคะว่านะคะเป็นอาหารพื้นเมืองที่ รสชาตินะคะ คุณหมอเขาบอกว่าอย่างนี้เลยนะคะ ที่ร้านอาหารนะคะ จันเพ็ญนะคะเขามีดนตรีเพราะๆนะคะ ให้เราฟังด้วยนะคะ เป็นดนตรีแบบ พื้นเมืองนะคะ แล้วก็จะมีวันนี้เราสั่งนะ คุณหมอสั่งเป็น ออเดิร์ฟนะคะออเดิร์ฟของอาหารพื้นเมืองที่จังหวัดน่านนะคะ ใครผ่านมาก็มาทานในเมืองกันเลยนะคะ ที่ร้านจันเพ็ญที่นี่นะคะ เป็นร้านที่ รสชาติอร่อยนะคะ ที่นี่จะเป็นแคบหมู จะมีเป็นแคบหมูนะคะ ข้าวเหนียวน้ำพริกอ่องน่าอร่อยเดี๋ยว ดูนี่นะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะ น่าทานนะคะน่าทานน่าทานเลยนะคะ แล้วก็ มีนะคะ อันนี้จะเป็นแกงนะคะ แกง แกงแคนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลานะคะ ที่ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะหมุนกล้องนะคะ หมุนกล้องนิดนึง กล้องนะคะ นี่เลยค่ะ ปลานะคะปลา แล้วก็อันนี้เป็นแกงนะคะ แกง มีเป็นน้ำพริกออเดิร์ฟ ก็วันนี้คุณหมอทานหลายอย่างนะคะ ทานหลายอย่างมากกำลังหาแสงอยู่นะคะ ก็ มีทานปลานะคะวันนี้ทานปลา เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ มีออเดิร์ฟน้ำพริกหนุ่มด้วย ข้าวเหนียวเลยนะคะข้าวเหนียวเนี่ยก็ทาน เดี๋ยวเราตัก มาทานด้วยกันนะมีข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวมีพริกหนุ่ม นี่นะคะ เดี๋ยวจะตักให้ทาน ให้ดูนะคะ เป็น แกงแคแกงแคไก่ของร้านนี้ มาทานนะคะ ร้านอาหารจันเพ็ญนี่เป็นอาหาร พื้นเหนือ ของจังหวัดน่านเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหม เนี่ย ร้อนมากค่ะ อันนี้เป็นแกงแคไก่นะคะ ของทางภาคเหนือนะคะ คือแบบว่า บรรยากาศเนี่ย ขอบอกว่าอร่อยนะคะ แล้วก็จะทานแกงแคไก่เราทาน แกงแคนะคะ กับข้าวเหนียวนะคะ ก็ใครมานะคะ ก็มาทานนะคะ ที่มีแกงแคแล้วก็ข้าวเหนียวก็มีน้ำพริกหน่อนี่เลยนะคะ อันนี้เป็นไส้อั่วของเขานะคะ ที่ร้านนี้นะคะ ไส้อั่วนี่ รสชาติอร่อยมากมา ทานด้วยกันนะ อร่อยค่ะอร่อย เนี่ยแกงแคแบบ ร้อนมากร้อน อืม ใช้ได้ค่ะรสชาติ ร้าน เขาจะมีชื่อ2ร้านนะคะร้านจันเพ็ญกับ บ้านแสนรักนะคะก็ มาทานด้วยกันอร่อยอร่อยจริงๆอ๋อเนี่ยแคบหมู มีแคบหมูของอาหารพื้นเมืองนะคะ เราก็ทานแคบหมูนี่นะ ทานแคบหมูกับ น้ำพริกอ่อง นี่เป็นน้ำพริกนะคะซึ่งชุดออเดิร์ฟเนี่ยก็จะมีน้ำพริกหลายอย่าง อืม อร่อยค่ะอร่อย ก็ ทานข้าวเหนียวเนี่ยต้องทานแบบ ใช้มือเลยค่ะเพราะมาภาคเหนือนะ ภาคเหนือทานใช้มือ รับรอง อร่อยนะ นี่ก็จะเป็นชุดออเดิร์ฟนะก็จะมีเป็นไอ้ อืม ต้องมาน่านนะคะต้อง แบบทานกินจริงๆนะคะต้องทานให้ครบนะ ทานไปเลยนะคะหลายๆอย่างถ้ามาน่านนะอร่อยจริงๆค่ะ อันนี้ค่ะแกงแค คุณหมอก็ทานเนาะมีแกงแค มีชุดออเดิร์ฟ ก็แกงแคนี่เขาก็มีหลายอย่างนะรสชาติเป็นอาหารพื้นเมืองนะอาหารภาคเหนือต้องกินข้าวเหนียวนะคะ วันนี้กินทานด้วยกันนะคะแฟนคลับ ที่อยู่ทาง Facebook Live นะคะ แล้วก็ ที่อยู่ทาง Facebook Live ด้วยแล้วก็แฟนคลับที่ อยู่ทาง YouTube สดนะ ใครมานะ มาเลยค่ะอยู่ในตัวเมืองน่านเนี่ยเป็นร้านอาหารเหนือนะคะเขาเปิดถึงเที่ยงคืนแล้วเขามีดนตรีบรรเลงเพราะด้วยนะ มีอาหารเหนือทุกอย่างนะอยู่ในเมืองน่าน ร้านครัวจันเพ็ญหรือบ้านแสนรักนะคะคุณเข้า Google เลยนะคะเดี๋ยวจะเจอนะ อร่อยค่ะคุณหมอ Unseen แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเมี่ยงปลานะคะที่คุณหมอถ่ายเป็นเมี่ยงปลา เมี่ยงปลาเนี่ยเขาก็จะมีเป็น ผักสดๆอย่างเงี้ยให้เราทานนะคะเนี่ย เราทานเมี่ยงปลาเนี่ยทานกับผักสดๆนะคะ ถ้าท่านมาเมนูเด่นของร้านนี้นะคะ เขาจะมีเป็นแกงแคกบไก่เนื้อนะคะเมนูเด่นนะคะแล้วก็มีเป็น ผัดฉ่าหอยเชลล์นะคะแล้วก็จะมีเป็นปลาทับทิมปลาทอดกระเทียมสามรสนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกสมุนไพรนะคะแล้วก็มีพวกปลาทอดน้ำปลาตะไคร้นะคะแล้วก็จะมีเป็นพวก เมี่ยงปลาเผานะคะปลาทอดแล้วก็จะมีกุ้งนะคะเป็นกุ้งนะเขาจะเป็นกุ้งถังแต่ถ้ามาน่านนะคะต้องสั่งเลยค่ะร้านนี้เขาบอกต้องสั่งเลยนะคะเป็นชุดออเดิร์ฟนะคะออเดิร์ฟภาคเหนือออเดิร์ฟภาคเหนือที่คุณหมอทานก็จะมีเป็น น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่องนะคะมีผักต้มมีแคบหมูมีไส้อั่วนะคะแล้วก็ถ้ามานะคะท่านอย่าลืมสั่งนะแกงแคอร่อยมากอร่อยแกงแคนี่รสชาติอย่างนี้นะคะแกงแคไก่ แล้วก็สั่งปลานะคะที่นี่จะมีปลาอร่อยค่ะ ทีนี้นี่น้ำจิ้มปลานะเขาจะมีเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ปลาเนี่ยเขาจะมีเป็นเส้นหมี่ให้เราด้วยนะคะเป็นเส้นหมี่ ทานคู่กับเส้นหมี่นะอร่อยเพราะเส้นหมี่เนี่ยเขาเหมือนจะผัดน้ำมันนิดๆนะอร่อยจริงๆค่ะ ก็ มาทานกันนะคะ อร่อยค่ะ ขอฝากนะผลงาน รายการพระพิฆเนศพยากรณ์ด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะ หมอนีน่าแม่นๆนะคะขอฝากผลงานด้วยนะคะสำหรับ งานเปิดดวงฟรีการกุศลนะคะก็เอาแหละขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้สนับสนุนรายการ Unseen Thailand นะคะ ผลิตภัณฑ์ความงามนะคะแบรนด์สวยๆนะคะบายหมอนีน่าแม่นๆนะคะเข้าไปดูนะคะผลิตภัณฑ์ความงามแบรนด์ สวยๆของหมอนีน่านะคะที่ www นะคะสวยๆ .com ภาษาไทย www นะคะสวยๆ .com ภาษาไทยนะคะท่านเข้าไปเลยนะคะ FB แบรนด์สวยๆนะคะ FB แบรนด์สวยๆแล้วนะคะโทรไลน์นะคะ 094-289-294 094-289-294 นะคะหรือโทรมาสั่งสินค้านะที่เบอร์ 063-165-0695 063-165-0695 นะคะขอขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะมาอุดหนุนสินค้าแบรนด์สวยๆบายหมอนีน่าแม่นๆกันนะคะจะได้มีเงินนะคะ คุณหมอจะได้มีเงินทุนนะคะ มาทำรายการท่องเที่ยวนะคะ ก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เป็นสินค้าศูนย์รวมเครื่องสำอางออนไลน์ 4G นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ มาช้อปปิ้งกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ